สวัสดีครับ ผมพาเว็บพันนะครับ วันนี้จะพาทำทาริธาตุ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดทำสูงสุดก็คือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ผมเพิ่งทำเลเวลหนึ่งเพิ่งได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้ววันนี้จะผมจะพาไปทำนะครับสำหรับวาร์ปก็เข้าทาง Temple Knight อ่า Training Ground นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วเข้าไปเลย สำหรับดันแบนเควสหรือว่าดันกระต่ายหรือ สิบสอง ชั้นนะครับ ที่เขาเรียกเรียกกันนะครับ สามารถลงได้ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องซื้อบัตรนะครับ บัตรสามารถซื้อได้หนึ่งครั้ง ต่อวันนะครับเท่ากับว่าอาทิตย์หนึ่งเราจะลงได้เจ็ดครั้งนะครับ ต่อตัวละครนะครับ ถ้าเรามีตัวละครเยอะก็สามารถลงได้เยอะนะครับ หลังจากที่เราลงไปนะครับ เราจะได้เป็นหินตัวนี้นะ เพื่อเอามาแลกเป็นทาริธาตุตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอัพ step ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็มีหน้าที่แค่ไปลงดันตัวนี้ให้จบนะครับ แล้วก็เอาหินตัวนี้มาแลกนะครับ อัพขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ วิธีลงก็ไม่ยากนะครับ มันก็จะให้ตีมอนทั้งหมด สิบสอง map นะครับ เราก็ตีไปเรื่อยๆครับ แล้วแบบสุดท้ายก็จะได้กล่องนะครับ แล้วระหว่าง map มันก็จะได้กล่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเปิดเอาหินตัวนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นที่สุดหรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมแนะนำให้ใส่นะครับ เป็นเติน rune เพิ่ม damage นะครับ เพราะว่า rune จะมีผลในดันนี้ด้วยนะครับ ยิ่งเรามี rune damage เยอะเท่าไหร่ เรายิ่งตีแรงนะครับ อ่ะ ผมพาไปเนี่ย มันสามารถลงได้ หนึ่งถึงสอง คนนะครับ มาไซส์สูงสุดสองคนนะ ไป นี่คือผลของ rune นะครับ จะดูนะ ถ้าไม่ใส่ rune นี่ตีไม่ค่อยเข้านะครับ เป็นแต่ปิดคอ แต่ rune ดันมีผลนะฮะ นี่ครับ มันจะมีกล่องระหว่างทางนะครับ ก็เปิดไปครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เบิ้ลนะฮะ อันนี้ไม่ได้นะ นี่ครับ ผมได้เบิ้ลนะฮะ นี่ฮะ ได้เบิ้ล ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จบครับ ง่ายๆ เพราะผลของ rune ครับ rune มีผลมาก เนี่ย one hit kill ดู damage ที่ได้จาก rune ครับ นี่ฮะ โอเค ไปหน้าดันนะฮะ หลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ เราก็มาซื้อทาริสที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมนะที่ผมเคยบอกไปเมื่อกี้ แล้วตอนนี้ผมสามารถซื้อทาริสตัวนี้ได้แล้ว สามารถซื้อได้สองอัน ซื้อมาแล้วก็ถอดทาริสที่เราซื้อมาแล้วนะครับ มาอัพนี่ครับ ขึ้นแบบนี้ อ่า เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็เป็น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง เจ็ดจุดห้า ในส่วนของทาริสธาตุตัวนี้นะครับ สามารถย้ายลงคลังเซิร์ฟเวอร์ ได้นะครับ
Ah, I remember the six heroes used to store their things here.
สามารถให้ ตัวเด็กไปฟาร์มหินตัวนี้นะ ครับแล้วก็เอามาอัพขั้นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ โดยใช้ Premium Storage Ticket หนึ่งชิ้นนะครับ ในการย้ายหนึ่งครั้งนะฮะ ก็สามารถไปทำกันได้นะครับ
You shall have the best storage here.
ถ้าเกิดว่าจะหมด patch แล้วยังไม่ถึง เจ็ดจุดห้า นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ